อ่ะโอเคค่ะสำหรับนะคะหน้า สี่สิบสาม ก็จะให้นักเรียนได้ทำเป็นการบ้านนะคะไม่ใช่การบ้านหรอกก็คือเรียนชดเชยก็ให้ทำหน้า สี่สิบสาม นะคะ ทีนี้หน้า สี่สิบสี่ เรามาดูพร้อมกันค่ะ ก็คือยังคงอยู่ที่เรื่องของเอ่ออัตราส่วนนะคะ เป็นเรื่องของอัตราส่วนของหลายๆจำนวนซึ่งโจทย์ลักษณะนี้นะคะ เมื่อวานเมื่อวันเมื่อวานเนาะเราก็ได้ทำไปค่อนข้างที่จะหลายข้อแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงเดี๋ยวเรามาฝึกทำพร้อมกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปท้ายบทนะคะอ่ะข้อที่หกค่ะ อัตราส่วน A ต่อ B เป็น ห้าต่อแปด ค่ะ อัตราส่วน C ต่อ D เป็น แปดต่อสิบเอ็ด ค่ะ และอัตราส่วน B ต่อ C เป็น สองต่อหนึ่ง ค่ะ เขาให้หา A ลบ C ต่อ B ลบ D นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำให้อัตราส่วนที่มันเปรียบเทียบกันอยู่สองอันเนี้ยให้มันเปรียบเทียบกันทั้งหมดเลย คือจะเป็น A ต่อ B ต่อ C ต่อ D นะคะ เริ่มต้นนะคะครูจะดูที่ A ต่อ B กับ B ต่อ C ก่อนค่ะ อัตราส่วน A ต่อ B นะคะเป็น ห้าต่อแปด ค่ะ และอัตราส่วน B ต่อ C ค่ะเป็น สองต่อหนึ่ง ทีนี้ครูก็จะทำอัตราส่วนของ B นะคะ ให้มันมีส่วนเท่ากัน ก็คือตอนนี้ B A ต่อ B ตรงนี้ B มี แปด ส่วน ตรงนี้ B มี สอง ส่วนนะคะ ก็จะคูณ สี่ เข้าไป กลายเป็น แปดต่อสี่ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะได้อัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C นะคะ เป็น ห้า ต่อแปด ต่อสี่ นะคะ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายคือต้องการ A ลบ C กับ B ลบ D ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ D ของเรามันยังไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้เอามาแบบเปรียบเทียบกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนะคะ A ต่อ B ต่อ C เป็น ห้า ต่อ แปด ต่อสี่ C ต่อ D เป็น แปด ต่อ สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ C นะคะ ทั้งสองอัตราส่วนนี้มี C เหมือนกัน ครูก็จะทำ C ให้มันเท่ากันเนาะ นี่ก็คูณสองเข้าไปนะคะ คูณสองก็ต้องคูณทุกตัวนะคะ ก็จะได้เป็น สิบ สิบ ต่อ สิบหก ต่อ แปด ทีนี้ C ก็ แปด เท่ากันแล้ว ก็จะได้เป็น A ต่อ B ต่อ C ต่อ D A ก็คือ สิบ ส่วนนะคะ B คือ สิบหก ส่วน C คือ แปด ส่วน และ D คือ สิบเอ็ด ส่วนค่ะ ทีนี้เขาถามหาอัตราส่วนของ A ลบ C ต่อ B ลบ D นะคะ เราก็จะได้เป็น A ลบ C ก็คือ สิบ ลบ แปด ได้ สอง B ลบ D ก็คือ สิบหก ลบ สิบเอ็ด ได้ ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนนะคะ A ลบ C ต่อ B ลบ D ก็คือ สองต่อห้า ค่ะ สองต่อห้า ถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่ อ่า ไม่ใช่ตัวอย่างแล้ว อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า นักเรียนลองทำเองก่อนเลย ครูให้เวลาทำเดี๋ยวครูถาม เพราะว่าอันนี้ครูสอนไปแล้วนะเนี่ย แบบนี้ค่ะ ทำยังไงนะ ทำตรงนี้ก็คือต้องจัดรูปใช่ไหม ให้มันเป็นตัวแปรเดียวใช่ไหมคะ แล้วเราจะได้แก้สมการหาตัวแปรนี้ได้มา อาจจะหา A ก็ได้ แล้วก็ A มา แล้วก็จะหา B กับ C ได้นะคะ ไหนลองทำซิ น้องกัน น้องกันอยู่ไหน กันกรอบอยู่ไหน กันกรอบ กันกรอบทำหรือยัง
นี่ครับ
ทำหรือยัง
ยังไม่ได้เริ่มทำครับ เดี๋ยวทำก่อนแป๊บนึงครับ
ครับ เดี๋ยวครูให้เวลาทำก่อนนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ มาค่ะ ได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่คะ A บวก B บวก C เท่าไหร่คะน้องกัน
ยี่สิบหรือเปล่าครับ
อ่า ยี่สิบ นะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อัตราส่วนนะคะ A ต่อ B ต่อ C เป็น สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า นะคะ ครูจะเลือก ครูจะเปลี่ยนทุกตัวให้เป็น A นะคะ เอา A ต่อ B มาก่อน A ต่อ B เป็น สอง ต่อ สาม A ส่วน B เท่ากับ สอง ส่วน สาม ค่ะ ย้ายข้างสมการ เป็น สาม ส่วน สอง A เท่ากับ B ย้าย B ขึ้นไปตรงนี้ก็ย้ายคูณสลับนะคะ คูณไขว้ และอีกตัวหนึ่งก็คือ A ต่อ C เป็น สอง ต่อ ห้า A ส่วน C เท่ากับ สอง ส่วน ห้า ห้า ส่วน สอง A เท่ากับ C นะคะ ก็เก็บ สอง ตัวนี้ไว้ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า สาม เอ ลบ สอง บี บวก C เท่ากับ ศูนย์ สาม เอ ไว้เหมือนเดิมนะคะ สอง บี B ก็คือ สาม ส่วน สอง เอ C ก็คือ ห้า ส่วน สอง เอ ค่ะ ก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน B นะคะ ให้มันเป็น สาม ส่วน สอง เอ นะคะ เปลี่ยน C ให้เป็น ห้า ส่วน สอง เอ ค่ะ ตรงนี้ลบออกนิดนึง เขียนให้มันดีๆ อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อ ก็แก้สมการหาค่า A นะคะ สาม เอ ลบ สาม เอ บวก ห้า ส่วน สอง เอ เท่ากับ สิบ ตรงนี้ลบกันได้ ศูนย์ นะคะ ห้า เอ ส่วน สอง เท่ากับ สิบ A เท่ากับ สิบ คูณ สอง ส่วน ห้า อ่ะ A ได้เท่าไหร่คะ A ได้ สี่ พอ A ได้ สี่ แล้วก็ไปหา B ต่อ จาก B เท่ากับ สาม ส่วน สอง เอ นะคะ ก็ สาม ส่วน สอง เปลี่ยน A เป็น สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ได้ B เป็น หก ค่ะ C เท่ากับ ห้า ส่วน สอง เอ ก็เป็น ห้า ส่วน สอง คูณ สี่ นะคะ ได้ สิบ อ่ะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้น A บวก B บวก C A ก็คือ สี่ ค่ะ B คือ หก C คือ สิบ อ่ะ ถัดไปใครดี ปริยากรแล้วกันค่ะ ข้อ แปด ค่ะ ทำเสร็จแล้วบอกนะคะ ปริยากรนะคะ ข้อ แปด อันนี้หลายข้อแล้วนะนักเรียนน่าจะคุ้นเคยได้แล้วนะ สอนค่อนข้างจะสอนทุกรอบเลยนะเรื่องนี้ ปริยากรอยู่ไหม ให้อินชลิตาช่วยด้วยก็ได้ค่ะ อินชลิตา หาก่อนหาอินชลิตาไม่เจอ ปิดกล้อง อ่า ได้เท่าไหร่คะ วันนี้ครูไม่เช็คค่ะ เพราะว่านักเรียนเข้าครบเลยนะคะ ยอดมันพอดีเลยค่ะ สามสิบห้า ค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ มีใครคิดข้อนี้ได้บ้าง ได้คำตอบเท่าไหร่บ้างคะ คนไหนคิดได้บ้าง ตอบสักหน่อยนะคะ เด็กๆคะ อิน อินชลิตาได้ไหมคะ อินชลิตา
แป๊บนึงค่ะคิดอยู่ค่ะ
โอเค
ได้หกสิบหรือเปล่าคะ
อ่ะ หกสิบ นะคะ ก็จะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวครูจะปรับให้เป็น A นะคะ จริงๆ ปรับเป็น B หรือเป็น C ก็ได้นะ ตรงนี้ครูเลือก A แล้วกันเนาะ เป็น A ต่อสอง เท่ากับ B ต่อสี่ สี่ A ส่วนสอง เท่ากับ B สอง A เท่ากับ B ค่ะ แล้วก็ A ส่วนสอง กับ C ส่วนหก นะคะ หก A ส่วนสอง เท่ากับ C สาม A เท่ากับ C นะคะ ก็ใช้สองตัวนี้ ทีนี้ A ลบ B บวก C เท่ากับ ยี่สิบ A ก็คือ A ค่ะ B คือ สอง A C คือ สาม A ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ ได้ อ่า A ลบ สอง A ได้ลบ A ลบ A บวก สาม A ได้ สอง A เท่ากับ ยี่สิบ A เท่ากับ สิบ นะคะ A เท่ากับ สิบ เสร็จแล้วก็แทนนะคะ จาก B เท่ากับ สอง A เพราะฉะนั้นก็ สองคูณสิบ B ก็ได้ ยี่สิบ ค่ะ C เท่ากับ สาม A ค่ะ ก็คือ สาม สามคูณสิบ ได้เป็น สามสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้น A บวก B บวก C ก็คือ สิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ เป็น หกสิบ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถัดไปค่ะ ให้ณัฐพัฒน์ค่ะ ณัฐพัฒน์เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อเก้าค่ะ ณัฐพัฒน์เลขที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ทำข้อเก้านะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วบอกนะคะ ว่าได้คำตอบเท่าไหร่ ทำคล้ายๆข้อแปดเลยค่ะ ถ้าครูเฉลยก็แป๊บเดียวค่ะ ให้เรียนได้ลองทำก่อนนะคะ ข้อเก้า ลองทำเองซิได้เท่าไหร่ ได้คำตอบแล้วบอกนะคะ ณัฐ ณัฐพัฒน์
ได้สี่หรือเปล่าคะ
เท่าไหร่นะลูก
สี่ค่ะ
สี่ใช่ไหม
ค่ะ
สี่ อ่ะ มาดูเฉลยกันนะคะเพื่อนๆ ข้อนี้เขาให้หาแค่ค่า x ดีเลย ง่ายเลยนะคะ ครูจับคู่ก่อน ครูจะเปลี่ยนตัวแปรทั้งหมดให้เป็น x นะคะ เขียนในเทอม x ทั้งหมด x ส่วนหนึ่งเท่ากับ y ส่วนสอง คือ x ต่อหนึ่งเท่ากับ y ต่อสองนะคะ สอง x เท่ากับ y ค่ะ และอีกอันหนึ่ง x ต่อหนึ่งเท่ากับ z ต่อสามค่ะ สาม x เท่ากับ z ข้อนี้ง่ายเลย ทีนี้ จาก x บวก y บวก z เท่ากับ ยี่สิบสี่ y ก็คือ สอง x z ก็คือ สาม x นะคะ หก x เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ x ได้สี่ ถูกต้องค่ะ ถัดไปข้อสิบค่ะ ภัคพรค่ะ ข้อสิบค่ะ ภัคพรเตรียมตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบแปดหรือเปล่าคะ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยี่สิบแปด นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเฉลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจดข้อเก้ากันเสร็จหรือยังคะข้อเก้า
ขอดูข้อเก้าหน่อยได้ไหมคะ
ข้อสิบ อ่ะ ให้เพื่อนๆดูข้อแปด ข้อเก้าก่อนเดี๋ยวเฉลยนะคะ ถัดไปนะคะ ข้อสิบค่ะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าตอบ ยี่สิบแปด นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ สามสิบสองค่ะ เมื่อกี้ดูเลขผิด
สามสิบสอง โอเค สามสิบสอง โอเค เฉลยนะคะ ตอนนี้นะคะบอกว่าอัตราส่วนนะคะของ A ต่อ B ต่อ C ต่อ D ครูขอเขียนให้มันห่างๆกันนิดนึงเนาะ สามต่อ สองจุดห้า ต่อ สี่ ต่อ หนึ่งจุดห้า นะคะ เอ่อ เดี๋ยวครูจะเอาอัตราส่วนของ A ต่อ C มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย A ต่อ C ก็คือ สาม ต่อ สี่ A ส่วน C เท่ากับ สาม ส่วน สี่ ค่ะ สี่ ส่วน สาม A เท่ากับ C นะคะ จัดรูปในเทอมของ A นะ จาก A บวก C เท่ากับ ห้าสิบหก A อยู่เหมือนเดิม แต่ว่า C คือเปลี่ยนเป็น สี่ ส่วน สาม A ค่ะ เท่ากับ ห้าสิบหก นะคะ ทีนี้ก็หาค่า A ก่อน A ได้เท่าไหร่ เอา สาม คูณตลอดก็ได้ค่ะ สาม A บวก สี่ A นะคะ ห้าสิบหก คูณ สาม ร้อยหกสิบแปด เจ็ด A เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ หารด้วย เจ็ด ได้ ยี่สิบสี่ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่า A เนี่ยคือ ยี่สิบสี่ เนาะ เราก็มาหาว่าตอนนี้เนี่ย A เนี่ยมี สาม ส่วน แสดงว่า สาม ส่วนของ A เนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่คะ สาม ส่วนของ A คิดเป็น ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วนเป็นเท่าไหร่ล่ะ เอา ยี่สิบสี่ หารด้วย สาม ได้ แปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ B มีกี่ส่วนคะ B มี สองจุดห้า ส่วน อ่า สอง B มี สองจุดห้า ส่วน สองจุดห้า ส่วน คิดเป็นเท่าไหร่คะ ก็เอา สองจุดห้า คูณ แปด นะคะ สองจุดห้า คูณ แปด ได้ ยี่สิบ และ D ค่ะ ตอนนี้ D มีอยู่ หนึ่งจุดห้า ส่วน ตรงนี้นะ D มี หนึ่งจุดห้า ส่วน ตอนนี้ หนึ่ง ส่วนคิดเป็น คิดเป็น แปด ก็เอา หนึ่งจุดห้า นะคะ คูณ แปด ได้ สิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ B บวก D ก็คือ ยี่สิบ บวก สิบสอง เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ อ่ะ อันนี้ข้อ อันนี้ข้อสิบนะคะ ถัดไปข้อสิบเอ็ดค่ะ ข้อสิบเอ็ดเป็น กริดทีละกันค่ะ กริดทีข้อสิบเอ็ดนะคะ กริดทีคะข้อสิบเอ็ดนะคะ
เก้าต่อสิบสองต่อสิบสี่ครับ
อะไรนะ
เก้าต่อสิบสองต่อสิบสี่ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ มาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ อีกสองข้อนะคะ ใกล้หมดเวลาละ โอเค สอง เอ ต่อ สาม บี เท่ากับ หนึ่งต่อสอง นะคะ งั้น สอง เอ ต่อ สาม บี เราเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ เอ่อ เราก็จะได้นะคะ A ต่อ B ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เนี่ย คูณ สามส่วนสอง ก็คือตรงนี้นะคะ ย้ายไปก็จาก สองส่วนสาม ก็กลายเป็น สามส่วนสอง เราก็จะได้อัตราส่วนของ A ต่อ B ว่าเป็น สามต่อสี่ ค่ะ ถัดไปนะคะ เจ็ด บี ต่อ สอง ซี เท่ากับ สามต่อหนึ่ง เขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้น B ต่อ C ก็คือ สามส่วนหนึ่ง คูณ สองส่วนเจ็ด ค่ะ B ต่อ C ก็คือ หกส่วนเจ็ด เขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ A ต่อ B ต่อ C นะคะ อ่ะ โทษค่ะ A ต่อ B ก่อนค่ะ A ต่อ B เป็น สามต่อสี่ ค่ะ และ B ต่อ C นะคะ เป็น หกต่อเจ็ด ค่ะ B หกส่วน C เจ็ดส่วนนะคะ ทีนี้ดู B ค่ะ ทำให้มันมี ทำให้เป็นจำนวนที่เท่ากันเนาะ หาคอรนอนะคะ อันนี้คูณสามนะคะ อันนี้คูณสอง ได้เป็น เก้าต่อสิบสอง กับ สิบสอง ต่อสิบสี่ ก็จะได้เป็นอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C A ได้ เก้า ส่วน B ได้ สิบสอง ส่วน และ C ได้ สิบสี่ ส่วนค่ะ ถูกต้องค่ะ กริดที ถัดไปค่ะ ข้อสิบสองค่ะ เป็น เอ่อ พลกรค่ะ พลกร ข้อสิบสองนะคะ
หนึ่งต่อสองต่อห้าครับ
อ่า แสดงว่าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฉลยพร้อมเพื่อน หนึ่งต่อสองต่อห้านะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เร็วไปไหมเด็กๆ ข้อสุดท้ายนะคะ ห้า เอ ต่อ สอง บี นะคะ ห้า เอ ต่อ สอง บี เท่ากับ ห้า ต่อ สี่ ห้า เอ ต่อ สอง บี เท่ากับ ห้า ต่อ สี่ ย้ายนะคะ ย้าย ห้า ส่วนสอง ไป A ต่อ B ก็เป็น ห้า ส่วนสี่ คูณ สอง ส่วนห้า ตัดทอน ได้เป็น หนึ่ง ส่วนสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย A ต่อ B ก็คือ หนึ่ง ต่อ สอง ถัดไป สาม บี ต่อ C เท่ากับ หก ต่อ ห้า สาม บี ส่วน C เท่ากับ หก ส่วนห้า ย้ายนะคะ ตรงนี้ก็คือ สาม ส่วนหนึ่ง เนาะ ไปเป็น หนึ่ง ส่วนสาม ได้เป็น สอง ต่อ ห้า B ต่อ C เท่ากับ สอง ต่อ ห้า ค่ะ ทีนี้ก็ต้องเขียนเป็น สาม จำนวนนะคะ ตอนนี้เรามีอย่างละ สอง จำนวน A ต่อ B เป็น หนึ่ง ต่อ สอง B ต่อ C เป็น สอง ต่อ ห้า บังเอิญมากเลยว่า B มีจำนวนเท่ากันพอดีนะคะ A ต่อ B ต่อ C ก็เลยเป็น หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ ห้า ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ วันพรุ่งนี้มีเรียนชดเชยนะคะ ครูให้งานไปเพียงแค่ เพียงแค่นะ ใช้คำว่าเพียงแค่ สองหน้าเท่านั้นนะคะ สำหรับคาบนี้ก็ถ่ายรูปทั้งหมด สอง หน้านะคะ แล้วอัพลงใน Google Classroom นะคะ ใครมีคำถามหรือจดตรงไหนไม่ทันมีไหมคะ คนไหนจดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ออกไปแล้วก็ไปส่งงานได้ตอนนี้เลยค่ะ ครูเปิดงานไว้ให้แล้วนะคะเด็กๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนงานวันพรุ่งนี้นะคะ งานวันพรุ่งนี้เนี่ยให้กำหนดส่งเนี่ย ครูจะกำหนดไว้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก่อนสี่โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะ โอเคไหมคะ ก็จะได้เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้ทำนานๆเลยเนาะ ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะเด็กๆ ไม่มีแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ประเด็นนะค่าครูสุภัตตาเข้าของ teacher หรือของอะไร
Teacher มั้ง ถ่ายสองหน้าใช่ไหมคะ
คุณอนิภาค่ะ มีหน้าไหนบ้างนะคะ ที่เป็นการบ้านหน้าสามสิบสี่กับหน้าอะไรนะ
สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสาม
สามสิบสี่ กับสี่สิบสาม
ขอบคุณ
ค่ะจำเลขง่ายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขียนมาให้ดีนะ